คำกล่าวของหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชสมัยที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีอยู่ครั้งหนึ่ง บอกว่าถ้าประเทศไทยไม่มีคอร์รัปชันสักอย่างจะปูถนนด้วยทองคำยังได้เลย ข้อมูลจากองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันพบว่าในหลาย
ค่ะ
ๆ ปีที่ผ่านมาการสูญเสียจากการคอร์รัปชันเนี่ยมันมากถึง 30 และบางทีอาจจะไปถึง 50% ซะด้วยซ้ำของโครงการจัดซื้อจัดจ้าง
อืม
ไม่ต้องไปคิดเลขตัวใหญ่มากครับ มันประมาณ 3-5 แสนล้านบาทนะตัวเลขนี้มาจากการประเมินครับจากการสัมภาษณ์นักลงทุนบ้าง ผู้ประกอบการธุรกิจบ้าง เจ้าหน้าที่รัฐเองด้วยที่รู้สึกว่าคับแค้นใจนะ
ค่ะ
ว่าทำไมมันมีการคอร์รัปชันไปถามมาแล้วปกติ แต่ละโครงการจัดซื้อจัดจ้างเนี่ยจ่ายสักเท่าไหร่
อืม
เราก็เคยได้ยินมาตั้งแต่แบบ 15% 20% จนล่าสุดเนี่ย 30% แล้วบางโครงการสูงกว่า 30% แล้วรู้ไหมครับว่าหนึ่งในโครงการที่มีตัวเลข 30% โผล่ขึ้นมาคือโครงการอะไร โครงการทำแนวกั้นไฟป่านี่แหละครับ ปัญหามันคือการเปิดเผยข้อมูลเนี่ยแหละครับ
อือฮึ
เพราะว่าข้อมูลที่ผมเล่าให้ฟังไปเมื่อสักครู่เนี่ยมันเป็นข้อมูลที่เกิดมาจากหลังจากที่กรณีนี้มันเสร็จสิ้นแล้ว
อืม
หรือมีพลเมืองดีที่เอาข้อมูลมาให้ก็เลยเกิดสู่การจับขึ้น แต่สิ่งนี้มันไม่ได้กระจายขนาดที่เราสามารถแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันทั้งระบบได้ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องกลับมาว่าถ้าเรามีคนแบบนี้ หรือมีข้อมูลแบบนี้ที่มันเปิดเผยให้ประชาชนทั้งประเทศสามารถรู้และเห็นได้ นี่แหละคือก้าวแรกที่สำคัญสู่การแก้ไขปัญหาคอร์รัปชันอย่างเป็นระบบ
ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Wealth Me Up กันไว้ด้วยนะคะ